สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มกายสบายใจขอนำเสนอในเรื่องของการตักบาตรด้วยข้าวสาร ผู้มีจิตศรัทธาประสงค์ทำบุญด้วยข้าวสารนั้น มีอานิสงส์ดียิ่งนัก จะทำให้มีกินมีใช้ ไม่ขัดสน สามารถใช้หนี้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรได้เป็นอย่างดี ช่วยให้ชีวิตไม่ฝืดเคือง มีความเจริญงอกงาม ทำมาหากินได้คล่องตัว เราไปดูคำกล่าวถวายข้าวสารกันเลยนะคะ ว่ากล่าวว่าอย่างไรกันบ้าง อิมานิ มะยัง ภันเต ตัณฑุรานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ตัณฑุรานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวสารกับทั้งบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับข้าวสารกับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์สุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ฝากกดติดตามช่องอิ่มกายสบายใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และเพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆ ในเรื่องต่อไปด้วยค่ะ